ตัวนี้ 2,000
1,500กับ 2,000ตัวผู้หรือตัวแม่ล่ะครับนั่น แม่ทั้งสอง แบ่แต่ว่าภาษาไทยเขาเอิ้นอิหยังก่อเอิ้นแพะหรือเอิ้นแกะ
แพะ
แกะ
ฮะ แกะบ่
คนใหญ่ๆกว่านี้เด้แกะ
แกะเนาะ
จ้าแม่น
ครับถ้าภาษาไทยเขาเอิ้นแกะ 2,000กับ 2,000กับ 1,500เป็นแต่เอาไปให้ลูกให้หลานหยอกอยู่พี่น้อง
เฮ็ดบดจ้า
อันนี้เห็ดบดครับพี่น้องโอ้ มีเห็ดบดพร้อมอยู่สนามมันนางงัวเฮา ของเฮาปลูกเอาบ่ครับหรือรับเพิ่นมา
ครับ ปลูกเอาครับ
ปลูกเอาปลูกหลายอยู่บ่
หลายครับ
โอ้
20,000 ก้อน
ฮะ
20,000 ก้อน
20,000 ก้อน
แม่น
ออกดีบ่ครับช่วงนี้
ออกดีอยู่ครับ
เหลียวเบิ่งเงินดอกเห็ดไหมมีแต่ดอกงามๆครับพี่น้อง
ครับ ใหม่ๆสดๆ
เฮ็ดบดจ้า
เก็บใหม่ๆสดๆครับแกงเหนียวตุ้ยๆพุ่นแหล้ว
เอาเฮามาแต่ไสเนาะครับนั่นนี่
บ้านน้องกระเดาครับ
โนนกระเดา นี่บ่ฮะ
ครับแม่นแม่น
ฝากซ่องได้ด้วยจ้า
ครับ
คนขยัน Channel
คนขยัน Channel
จ้า <laughs> เอาไปติดตามนะ
ถ้าอยากกินก็เข้าไปปักหมุดเลยครับฟาร์มเห็ดเชยเจริญปักหมุดใน Google เลย
ส่งก็ได้
ครับส่งก็ได้ราคาก็โทรถามที่เบอร์
ครับ
0886973019 ครับ
ครับ ปกติเฮาจำหน่ายเฮาขายนี่เป็น ขายกันจังใดซื้อขายกันจังใดไอ้เห็ดไอ้บดเฮานี่
ถ้าเป็นถุงจังซี่ครับก็3ขีด50ครับ
3 ขีด
ครับ 3ขีด
สิอยู่ประมาณ50 บาท
แม่นถ้าเป็นโลส่งก็อยู่ที่160ครับแต่ว่าขั้นต่ำต้อง10โลขึ้น
ไอ้สิตกอยู่ประมาณกิโลละ160 บาท
แม่น
สั่ง10 กิโลขึ้นจังส่ง
แม่นครับแม่น
ครับ
ขั้นต่ำจังสิได้กิโลละ160ถ้าโลหนึ่งก็180 170บ่ครับ
บวกค่าส่งอิหยังบ่ครับนี่ 160 คืออยู่ในนี่เนาะ
ส่งให้ฟรี แม่นครับ
บ่ก่อน
ครับอเด่น
ขายก่อนจักบาท
ก้อนละ15 บาทครับพ่อ
5 บาทส่งพร้อมบ่
แม่น
อัดเองพร้อมโอ
เอาจาก20,000 ก้อน้บ่พ่อ
เฮ็ดมาโดนหลายปานใดแล้วครับเฮ็ดมาโดนปานใดแล้วครับ
โดนแล้วครับ3 ปี 4 ปีแล้วครับไปเรียนมาอยู่สกลครับค่าเรียนอยู่ที่20,000
3ปี
บาทครับ
รายได้ก็จบเจืออยู่ตัว
ครับ ได้อยู่ครับได้อยู่พอได้ใช้
พอได้ใช้เนาะ ครับ
ว่ามีคนถาม
เห็ดบดครับพี่น้อง
ครับ
เสียมันอยากได้เสียก่อน
ถ้าไอ้ก้อนเชื้อก้อนหยังนี่เขาจำหน่ายบ่ครับ
จำหน่ายครับ
ก้อนเชื้อก็จำหน่ายอยู่เนาะ เอาฝากเบอร์โทรไว้ให้อีกจักบาทนะ
088697
08 088
697
697
3019ครับ
3019
ครับ
ซื้อวางได้ครับซื้อเฮา
ยกครับ
ฮะ
ยก
ยกเนาะครับเนาะอยู่บ้าน
ครับ น้องกระเดาครับ
หนองกระเดา
ถ้ามาบ่ถือกับปักหมุดให้อยู่ครับ
ตำบลหยังฮะ
ตำบลแว้งอำเภอสว่าง
ตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินเนาะ
ครับ
ครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ
ครับโอ้สุดยอดครับขยัน ครอบครัวนี่ เจอกันเป็นประจำแต่ว่าตะกี้บ่ค่อยได้ถามไทยเพิ่นละเอียดปานนี้ครับพี่นี่พี่น้อง งามครับ งาม งาม เห็ดบดครับ ผู้ใดสนใจก็โทรมาครับ ตามเบอร์โทรที่เพิ่นให้ไว้เด้อพี่น้อง